ผมไม่เคยรู้ตัวเลยว่า ผมแม่งเป็นคนกลัวความสูงจนวันหนึ่งผมเจอเหตุการณ์แผ่นดินไหว และผมก็อยู่บนตึกสูง ตั้งแต่วันนั้นทุกครั้งที่ขึ้นที่สูงก็จะรู้สึก panic เหมือนทุกอย่างมันกำลังโยกอยู่รู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย จนกระทั่งผมรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาการใช้ชีวิตก็ตอนที่ไปเที่ยววัดถ้ำเสือที่กาญจนบุรี
เดี๋ยวนะ สงบสติแบบ มากเลยอะแบบเดี๋ยวไว้เล่าให้ฟังแล้วกันไม่อยากเล่าตอนนี้คือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยู่ดีๆ panic ขึ้นมาเฉยเลย ผมเลยถามตัวเองว่าถ้ายังหนีแบบนี้ต่อไปชีวิตกูก็จะไม่ไปไหนเลยปะวะ ผมเลยตัดสินใจไป
DreamWorld
เฮ้ย
DreamWorld
ไปลองของอยากจะรู้ว่าตัวเองเอาอยู่หรือเปล่า แล้วสรุปเอาอยู่ไหม ให้คลิปมันเล่าละกัน อย่างที่เห็นเลยครับ เน้น feel ไม่เน้นทรง จากนั้นก็ฝืนใจไปเล่น Sky Coaster พวกทอร์นาโดต่างๆ คือการเล่นสวนสนุกที่กูไม่สนุกเลย
คือต้องบอกว่ามาเล่นสวนสนุกเหมือนมาทำสงครามมาตอนนี้
จงจดจำวันนี้เอาไว้ เพราะมันจะเป็นของพวกเจ้า ไปตลอดกาล
ถามว่ากลัวไหม กลัวดิ ใครจะไม่กลัว แต่ที่โคตรว้าวคือ ผมกลับมาพร้อมกับ mindset ใหม่ว่ากูแม่งก็ทำได้ว่ะ มันเหมือนเราขยับขีดจำกัดของตัวเองไปอีกนิด รอบหน้า ผมเลยอยากจะวางแผนให้ลึกกว่านี้ ศึกษาว่าการกลัวความสูงมันคืออะไร มันเกิดมาจากอะไรในสมองเรา มันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์แบบไหนกันแน่ หรือใครที่มีประสบการณ์กลัวความสูงแบบผม คอมเมนต์มาแชร์หน่อยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ แล้วเจอกันใน EP หน้าว่าจะหายกลัว หรือจะกลัวกว่าเดิม